สวัสดีครับ วิถีคนวิถีงัวนะครับ ผมมื้อนี้นะครับ เฮามาอัปเดตนะครับ พอดี มีงัว แม่แองกัสนะครับ ของเฮาเป็นสัตว์นะครับ กะเป็นงัวสาวนะครับงัวสาวเคย ผสมหลอดไปแล้วนะครับ แต่กะบ่ติดนะครับ พอดีมื้อนี้เขากลับสัตว์นะครับ นี่ครับตัวนี้ครับพี่น้อง ครับ เลยเพิ่งผสมไปนะครับเฮากะ ผสมนี่ครับผม Mr.EMPIRE นะครับผม ผสมไปแล้วเทียนึงนะครับ เขาบ่ติดนะครับ นี่นะครับ บ่รู้ว่าสิเห็นชัดบ่ครับพี่น้อง พอดีมีมือเดียว นี่นะครับเป็นน้ำเชื้อของSG นะครับ Mr.EMPIRE DG Land นะครับ นี่เขากะมาผสมนะครับเพิ่งผสมไปนะครับ เขาก็เป็นรอบหมู่ว่านนะครับ เป็นสัตว์หมู่ว่านแล้วก็ เริ่มเป็นตั้งแต่มื้อกลางคืนก่อนนะครับ แล้วที่นี่ก็ หมู่ว่านเนี่ยก็เริ่มเพิ่งจะยืนนิ่งนะครับ ก็เลยมาผสมเช้านี้แหละครับพี่น้อง ก็บ่รู้ว่า สิติดบ่ติดหรอกครับ ก็รอลุ้นไปนะครับ พอดีผสมไปรอบแรกแล้วบ่ติดนะครับ ยาสาวก็สิจังซี่แหละครับ มันก็สิจับสัตว์ยากเพราะว่าเฮา บ่เคยรู้ว่าต้องผสมช่วงใดนะครับ แต่ละโตมันก็สิบ่ติด มันก็สิ บ่ติดง่ายแต่เฮา บ่ได้รอบมันนะครับเฮาก็เป็นการเก็บประวัติไปนะครับ ก็มาเป็นการอัปเดตนะครับผม อันนี้ก็เป็นแม่แองกัสทั้ง2ตัวนะครับ เป็นแม่ลูกอ่อนนะครับ ซึ่ง ตัวนี้นะครับก็เป็นแม่ของน้องฟ้าใสนะครับ เป็น Beefmaster นะครับ พูนครับน้องฟ้าใสอยู่พูนครับอยู่ข้างนอกนะครับ แล้วก็ แม่นี่นะครับ เป็นแม่ของน้องตะวันนะครับ ผม นี่ครับปูน้องตะวันก็นอนอยู่ข้างกองเฟียงนะครับ นะ อันนี้คือผมเอามาเอาแพงโกลากับมาเอาอาหารให้ยามมื้อเช้านะครับ อันนี้ครับน้องฟ้าใสมาแล้ว นี่ครับ ฟ้าใสมาแล้ว มาเล่นกับน้องฟ้าใสนะครับ โอ้พี่น้องเบิ่งหมูเป็นผมเก่าให้นะครับ หูนะครับ ผมว่าหูแล้วก็ น่ารักนะครับน่ารัก หลงรักแล้วผม เมานี่ที่ใส่นี่บ่แม่นเขาดื้อนะครับ พอดีเขาหูนะครับต้องใส่เข้ามาเขาหูดีนะครับ เขาหูเขานิสัยดี ก็เลยจับมานี่โอ้ยเอาเมามาลองมาใส่เบิ่งเขาสิให้ใส่บ่มานี่เขาให้ใส่ผมก็เลยใส่ไปเลยนะครับ พอดี มันมีเมาเหลือนะครับ มีเมาเหลือเมาเก่าเลยนะครับ มันเหลือ ก็เลยลองมาใส่เพื่อให้เขาชินนะครับ เป็นการชินเป็นการนั่นไว้นะครับ เขาก็บ่ได้ดื้อบ่ได้อีหยังนะครับ เป็นงัวน้อยที่น่ารักนะครับ นี่ อนาคตกะ เก็บไว้ในฟาร์มเฮานี่แหละครับ ผมบ่ได้ว่านั่นหรอกครับ เป็นลูก Beefmaster ตัวแรกนะครับ ที่ ผม breed ขึ้นเองนะครับ เป็น breed ขึ้นเองนะครับ แม่ตัวนี้ผมก็ breed เองนะครับ ตัวนี้แม่เขาผมก็ breed เองนะครับ เป็นน้ำเชื้อกรมนะครับ เป็นน้ำเชื้อแองกัสเลือดร้อยนะครับ ของกรมปศุสัตว์นะครับกะ เอามา breed เองนะครับ ผมสองตัวนี้นะครับสองตัวนี้ก็เป็นน้ำเชื้อกรมนะครับ น่าจะพอเดียวกันกับตัวนี้นะครับ แต่ว่าผมจำใบบ่ได้ กินเฮียเถอะเนาะอีหลาเนาะ ตัดยาก นะครับ มันเห็ดเหียจักหน่อย พอดีมันมีห้างอาหารนะครับ ว่าท่านในต่อแล้วก็เอาไว้จังสี่ก่อนนะครับ นี่ก็คือกะกาว่าฝั่งนี้ก็จะเอาพวกแม่พันธุ์ใส่แต่ละซองแต่ละซองไว้นะครับ แล้วก็อาจจะต่อนี่ครับต้องต่อตรงกองฟางจักหน่อยนะครับเฮ็ดเป็นให้แม่พันธุ์อยู่นะครับ มันก็จะได้อยู่เป็นแต่ละล็อกแต่ละล็อกให้แม่พันธุ์มันเต็มล็อกพอดีนะครับฟาร์มของเฮาก็สิประมาณนี้แหละครับ ผม ที่เหลือก็จะเอาออกนะครับคือเอาออกคือเอามาปล่อยให้เขาย่างอยู่พี่นะครับ เบิ่งเขากินหญ้า มันแล้วแต่โตอีหลีครับพี่น้อง บางตัวกินบ่มีเหี่ยออกมา บางตัวก็เอามาสิดนี่แหละครับ ก็เลยต้องจำเป็นต้องบางอย่างก็ต้องเฮ็ดห้างอาหารให้เขานะครับ นี่มันเป็นจังซี่ครับนี่ก็เหยียบเนี่ยก็บ่กินนี่ครับพี่น้อง นี่แหละนิสัยเขา ตัวนี้ แต่ว่าขันปล่อยออกไปข้างนอกนี่โอ้ยเล็มหญ้าดีครับ กินหญ้านี่ บ่มีเงยครับ สังเกตต้องเด้อพี่น้อง มันเลี้ยงลูกดีเป็นหยังคือว่าจั่งซั้น อันนี้ออกลูกก่อน แต่ว่าผอมนะครับ ผมใช้คำว่าผอมเพราะว่าลูกกินนมดีนะครับ ก็คือแม่นี่เป็นแม่ Beefmaster แต่ว่าเปรียบเทียบการกินนม ผมว่ากินดีทั้งคู่ แต่ว่าตัวนี้สิกินหญ้าบ่ค่อยเก่ง กินหญ้าบ่ค่อยเก่งก็คือ เขากินหญ้าบ่เก่งอะครับผม เพราะว่าส่วนมากผมจะให้เป็นหญ้าสดนะครับ บ่ค่อยเสริมหัวอาหารปานใด เพิ่งสิมาเสริมกะช่วงประมาณอาทิตย์มานี้นะครับ เพราะว่า เพิ่งมีเงินซื้อหัวอาหารนะครับ ก็มากินเสริมแล้วก็ให้กินฟรีมิกเข้าไปเพื่อเขาจะได้กลับสัตว์ไวๆนะครับ แล้วมาเบิ่งโครงตัวนี้นะครับมาเบิ่งแล้วเนื้อโตของตัวนี้นะครับเป็นนี้ เขาจะบ่ค่อยยุบนะครับ พี่น้องเบิ่งนะครับ เขาจะบ่ค่อยยุบนะครับ ผมว่าน้ำเขาอาจจะมีเชื้อเป็นของมาจากงัวไทยที่พัฒนามาจากงัวไทยนะครับ แต่ว่า ผมว่ามันใส่การได้เลยนะครับ ใส่การได้ นิสัยก็เลี้ยงลูกดีนะครับ แต่ว่าเขาสิถีบจักหน่อย ผมสั่งแต่มันถีบนี่แหละครับพี่น้อง มันสิถีบดีนะครับงัวตัวนี้มันสิถีบดี แต่ว่าแม่นี่บ่ถีบบ่หยังก็จับได้อยู่ แต่ว่าผมก็เข้าไปใกล้บ่ได้เพราะว่าผมฉีดยาเขาดูนะครับ ล่าสุดก็ฉีดยา ผมฉีดยาถ่ายพยาธิกับยาบำรุงให้นะครับ นี่นะครับสองตัวนี้ผมก็ฉีดให้นะครับ แต่ว่า บ่ทันได้เห็นวัคซีนนะครับผม วัคซีนมันเบิดพอดีนะครับ จับได้บ่มันให้ผมจับบ่แม่น้อง นี่เห็นไหมครับ มันจำผมได้นะครับนี่มันสิส่ายหัวเลย แต่ว่าแม่พ่อก็จับได้ปกตินะครับหลานก็จับได้ปกตินะครับผู้อื่นจับได้เบิดยกเว้นผมเพราะว่าผมฉีดยามันดูอีหลีนะครับฉีดยาถ่ายยาบำรุงเลยนะครับ ผมเพราะว่า นี่ทุกตัวนะครับ นี่นะครับมาอัปเดตให้เบิ่งนะครับ เดี๋ยวสิเอาไปเบิ่งข้างหน้านะครับ แม่แองกัสที่เฮาผสมไปนะครับ ผสม Mr.EMPIRE รอบที่2แล้วนะครับ รอบ มันบ่ติดนะครับ มันผ่านไปรอบกว่ารอบสอง รอบสองเมื่อหันก็ว่ามันสิติดแล้วครับบัดนี้มาขึ้น พอมาขึ้นบัดนี้ผมก็เลยว่าเอ้า บ่ทันได้ผสมดอกเดี๋ยวแล้วฉีดยาเดี๋ยวไอ้เฮ็ด เตรียมร่างกายไว้ก่อนนะครับ ก็คือ ตัวนี้นะครับเฮากะ ถ่ายพยาธิแล้วก็ฉีดยาบำรุงดีๆนะครับ ฉีดยาบำรุง AD3E นะครับ ฉีดดีๆนะครับนี่อันนี้เป็นแม่น้ำอ้อยนะครับ แม่น้ำอ้อยนะครับ จะเป็นนี่นะครับ ลำตัวของเขายาวนะครับ นี่ ลำตัวเขาจะยาวเลยนะครับ นี่ครับพี่น้อง แม่นี่แหละครับเพิ่งผสมไปนะครับนี่ครับ ผสม Mr.EMPIRE นะครับ Mr.EMPIRE VPR 17031 DG Land นะครับผม นี่ Mr.EMPIRE นะครับที่ผสมไปนะครับ ตัวนี้กะผสมไป จะ2อาทิตย์แล้วนะครับ ตัวนี้ผสมไปก่อนแล้ว2อาทิตย์นะครับ ผสมไปครั้งแรกนะครับ แต่ว่าตัวนี้นี่ผสมครั้งที่2รอบที่2ไปแล้วนะครับ นี่นะครับ ผมผสมไปแล้วนะครับกะมารอติดตามนะครับ ว่าสิเป็นจังไหนนะครับสิผ่านรอบบ่ผ่านรอบนะครับ ผม แต่ว่าผมว่ารอบนี้กะเตรียมตัวมาดีนะครับ ผมฉีดยารอบนั่นนะครับ ผม รอบ2เขาขึ้นนะครับ ผมว่ามันบ่ติดบ่ผมก็ล้างมดลูกอีกรอบนึงนะครับ มันก็เลยเว้นไปนะครับ รอบแรกผสมบ่ติดเพราะว่าบ่รู้ว่ามันสิเป็นเพราะอีหยังนะครับเฮาก็ล้างมดลูกไปเลยนะครับก็ใส่ คืออีหยังล่ะคือไอ้ยาฉลากสมๆนะครับ ผมก็จำบ่ได้ที่เขามันเป็นยาปฏิชีวนะเอาไว้แบบ ล้างมดลูกแหละครับเฮาก็ละลายใส่กับน้ำเกลือนะครับ แล้วก็ล้างมดลูกเข้าไปนะครับ ก็อันนั้นแหละครับให้หมอมาเฮ็ดให้นะครับเขาก็มาล้างมดลูกไปปุ๊บ แล้วก็ทาอีกรอบนึงก็ตรงรอบนะครับเขาเป็นสัตว์ตรงรอบสมบูรณ์อยู่แล้วก็ตอนนั้นผมก็ฉีดยาบำรุงฉีดยาให้นะครับรอบนี้ก็ กะว่าจะติดนะครับ ขาว่าติดกับรอบนี้ก็คือเฮาสิผสมซาไปนะครับ เพราะว่าจริงๆเขาเริ่มเป็นสัตว์นะจะตั้งแต่วันเสาร์นะครับ วันเสาร์ช่วงค่ำๆนะครับเริ่มฮ้องเริ่มแบบ ตอนกลางวันอยู่ปกตินะครับ เริ่มฮ้องแบบรำคาญนะครับแล้วก็โค้มตัวนี้นะครับโค้มตัวผู้นะครับ ผู้น้อยตัวนี้โค้มกันนะครับโค้มกัน บัดนี้ ถัดมาอีกเป็นวันอาทิตย์ยามมื้อเช้า นะครับ เจ้าควายจะเริ่ม ยืนให้ตัวนี้ปีนนะครับเริ่มยืนให้ตัวผู้ตัวนี้ปีนนะครับแต่ว่ามันก็ปีนบ่ถึงกันนะครับเพราะว่าตัวนี้มันน้อยกว่าหลายนะครับมันน้อยกว่าหลายมันก็บ่ถึงกันมันบ่ได้ผสมอยู่แล้วนะครับเพราะว่า งัวเฮางัวน้อยมันบ่ทันเป็นนะครับเฮาก็นี่นะครับ เลี้ยงไว้ให้เขาเลี้ยกันนะครับเพราะว่าเขาเป็น งัวสาวนะครับต้องกระตุ้นเขาเรื่อยๆนะครับ พอ2ตัวนี้นะครับก็คือวางแผนไว้ว่าพอ2ตัวนี้เขาผ่านรอบปกติแล้วนะครับเขาก็จะปล่อยงัวผู้ออกนะครับทีนี้งัวผู้ก็สิได้ไปเลี้ย2แม่ก็คือเขาก็สิได้มีไปเลี้ย2แม่ลูกที่เป็น แม่สาวนะครับพอเขาไปเลี้ยนะครับ เขาอยู่น้ำกันบัดนี้ครับมันจะเฮ็ดกระตุ้นการให้เขาเป็นสัตว์ไวขึ้นนะครับ นี่นะครับเพราะว่าผมเอามาเลี้ยงไว้ร่วมกันนี่2 เดือน 3 เดือนนะครับก็เห็นผลนะครับเห็นผลเพราะว่าอายุเขาได้แล้วนะครับ จะเขาเกือบผมว่ามี18 เดือนในละมั้งครับตัวนี้เพราะว่าเขาเกิดก่อนหลายหลายเดือนอยู่นะครับ เขาเกิดช่วงตัวนี้พฤศจิกานะครับพฤศจิกาปีว่างหันพฤศจิกาปีว่างหันก็ เป็นปีหนึ่งเนาะครับ แล้วก็นับมาอีก11 12 13เดือนมกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎา บวกไปอีก8 เดือนนะครับผมปี8 เดือน ตัวนี้เป็นปี8 เดือนแล้วนะครับ อายุนี่ปี8 เดือนก็ นับไปกับ20 เดือนนะครับจริงๆเขาเป็นสัตว์มานี่จะรอบที่4แล้วนะครับ รอบแรกรอบ2ผมผสมนะครับ แล้วก็บ่ติดรอบ3มันผ่านไปจะ2รอบแล้วนะครับรอบที่2มันมาขึ้นนะครับผมก็ล้างมดลูกกินยาบำรุงให้รอบนึงแล้วก็เนี่ยแหละครับรอบที่4นะครับ ก็มาผสมอีกนะครับนี่ ก่อนหน้านั้นก็คือ มันเป็นสัตว์อยู่นะครับแต่ว่าเฮาเลี้ยงแบบธรรมชาติก็คือเฮาปล่อยนะครับเฮาปล่อยเลยเฮาก็บ่ได้บำรุงบ่ได้ดูแลผมก็เลยบ่ทันได้ผสมนะครับก่อนหน้านั้นมันอาจจะเกิดจาก2รอบแล้วนะครับก่อนหน้าที่สินับก็นับก่อนหน้าที่ผมสินับ1นะครับเพราะว่าการที่ผมนับ1ก็คือผมเอางัวเข้ามาดูแลแล้วก็บำรุงหญ้านะครับบำรุงอาหารข้นนะครับใส่ฟรีมิกเข้าไปนะครับเพื่อเป็นกระตุ้นให้ร่างกายของเขาเนี่ยสมบูรณ์พร้อมที่จะเป็นแม่พันธุ์ให้นะครับผม นี่แหละครับผมพ่อพี่น้องก็มาอัปเดตนะครับ นี่ สวยๆนะครับสวยๆใจหนึ่งกะอยากจะเปิดนะครับใจหนึ่งก็อยากจะเปิดนะครับ ใจหนึ่งกะอยากเบิ้งลูกนะครับผมเพราะว่าผมมองว่าเขาให้ลูกตรงปกนะครับ พันธุ์นี้นะครับให้ลูกไปทางพอเบิดนะครับแม่นั่นกะผสม น้องตะวันออกมาเป็นน้องตะวันกะออกมาลูกคือพอคักนะครับแม่นี่ออกมาคือพอนะครับ แม่นี่นี่แหละครับผมเลยอยากเบิ้งลูกก่อนแต่ก็จักสิอดได้บ่นะครับผม มีผู้ใดสนใจบ่ครับสนใจกะ ลองมาสอบถามเบิ้งนะครับผม <laughs> ใจหนึ่งก็อยากจะเอาไว้นะครับใจหนึ่งก็โอ้สิปล่อยบ่น้อจังซี่นะครับเพราะว่าต้องใส่เข้ามาพ่อเลี้ยงใส่กับบามันนะครับนี่คือข้อแตกต่างเลย เขาจะเป็นสายแบบบ้าพลังนิดนึงนะครับ แห้งเขาจะหลายนะครับต้องใส่ว่าแห้งเขาจะหลาย2ตัวนี้นะครับ เวลาเขาปล่อยเขาอย่างเนี่ย มันสิมักถอนกกหลักนะครับ ผมบ่รู้ว่าเป็นหยังแต่ว่าผมไปเบิ่งมาจากฟาร์มอื่นเขาก็เพิ่นก็ล้อมเลี้ยงเนาะครับมันก็เลยหูๆอยู่แต่จังของเฮานี่2ตัวนี่โดยเฉพาะตัวนี้นะครับตัวที่มักบ้าพลังจักหน่อยนะครับ บ้าพลังคือแบบ ดึงต่อกกหลักอะบ่ค่อยอยู่จังซี่นะครับเป็น แห้งเขาหลายอีหลีผมยอมรับเลยว่าแห้งเขาหลายนะครับ กับเบิ่งกล้ามเนื้อเขานะครับอันนี้แค่แบบใหญ่ผมว่าอนาคตมันอาจจะใหญ่กว่าแม่ขาวของผมฝั่งนั้นอีกนะครับแม่นั่นนะครับ ตอนนี้ก็ รอเบิ่งนะครับว่าสิจังไดนะครับ โอเคนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับก็สิฝากส่ำนี้ก่อนนะครับมาอัปเดตให้พ่อพี่น้องฟังเบิ่งส่ำนี้นะครับ มื้อนี้วันที่4นะครับผมนับไปอีก20มื้อกะ ประมาณวันที่24นะครับผม24นะครับมาเบิ่งอีกเทื่อนึงว่าเขาสิกลับสัตว์บ่นะครับผม มาลุ้นนะครับซอยพ่อพี่น้องนะครับมาซอยลุ้นให้นำแน่นะครับว่า ให้เขาผ่านรอบนะครับผม <laughs> โอเคนะครับมื้อนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ